ถ้าพูดถึงจังหวัดชัยนาทนะครับ ทุกคนก็น่าจะทราบกันดี ในนามอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทย ดังนั้นจึงไม่แปลกครับ ที่พื้นที่ทำนาแห่งนี้จะมีทุ่งหญ้าที่เขียวขจีอย่างนี้ครับ ด้วยการทำนาข้าวคืออาชีพหลัก ดังนั้นนโยบายช่วงแรกของรัฐบาล จึงได้เกิดโรงเรียนชาวนาขึ้น และโรงเรียนชาวนานั้นก็สอนให้ชาวนาได้รู้จักการใช้วิธีการ และการทำนาอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ชาวนาชัยนาทส่วนใหญ่ได้เรียนรู้หลักสูตรชาวนา จึงทำให้เกิดการต่อยอดจากรัฐบาลโดยมีการสนับสนุนมากมาย ด้วยเหตุนี้ จึงเกิดโรงสีแห่งนี้ขึ้นมาครับ การต่อยอดที่พัฒนามาอย่างชัดเจน นั่นก็คือ กลุ่มเกษตรกรที่มีผลผลิตค่อนข้างมาก โดยจะมีกลุ่มโรงสีและกลุ่มชาวนา ซึ่งรวมกันเป็นกลุ่มเคียงสุขนี่เอง กลุ่มเคียงสุขนะครับ มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับที่เกี่ยวกับการทำนาครับ
ก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แล้วก็มีข้าวหอมมะลิ ข้าวกขสี่สาม ซึ่งมีทั้งเป็นข้าวกล้องแล้วก็ข้าวขาว มีหลายขนาดค่ะ มีทั้งขนาด หนึ่งกิโลกรัม ครึ่งกิโลกรัม แล้วก็อันนี้สี่ขีดเป็นข้าวธัญพืชนะคะ แล้วก็มีขนาด สองร้อยกรัมค่ะ
ก็นะครับทั้งหมดนี้ก็คือ ผลผลิตจาก ทำการทำนาการทำเกษตรทั้งนั้นเลยนะครับ
อย่างไรก็ตาม สำหรับกลุ่มเคียงสุข ที่เติบโตมาจากโรงเรียนชาวนา โรงสีชุมชน พบว่ามีปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานหลายอย่างที่ต้องการการพัฒนา ซึ่งทางทีมอาจารย์ นักวิชาการ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม ได้ศึกษาและวิเคราะห์แนวทางการแก้ไขปัญหา ตามการนำเสนอต่อจากนี้